สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง P_EXPERT Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ fix band ของตัวเราเตอร์ซิมนะครับ อันนี้เป็นรุ่น MR402 นะครับ ก็จะรองรับ 1 CA ครับ อันนี้สามารถใช้กับพวกรุ่น MR 200 202 MR 100 MR 101 นะครับ แล้วก็ MR 600 เลย ให้มาที่เพิ่มเติมนะครับผม จากนั้นให้มาตรงที่เขียนว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ให้เรากดตรงคำว่า band นะครับผม เป็นอัตโนมัติอยู่ให้เลือกปิดก่อน แล้วก็รอระบบกำลังค้นหาตัว band ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นซิมของเครือข่ายทรูนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานเป็น band 1อยู่ band ที่พบก็จะมี band 1ขึ้น 2001 band 3ขึ้น 1800 band 8ขึ้น 900 นะครับ band 28ดึงขึ้นใหม่ขึ้น 700 แล้วก็ band 40 ขึ้น 2300 band 41 ขึ้น 2500 นะ เดี๋ยวเราจะมาลอง fix เป็น band 3 ดู ตัวนี้ MR 402 202 200 400 แล้วก็ 100 นะครับ จะได้แค่ 1 คลื่นให้เราเลือกคลื่นเดียว แต่ถ้าเป็น MR 600 ก็จะติ๊กได้ 2 อันนะครับ กับ MR 5 505 ที่เป็น 2 CA อันนี้เป็น 1 CA ก็ 1 คลื่นติ๊กอันเดียว กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดบันทึก อันนี้ก็สำเร็จนะครับ ตอนนี้ band ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น band 3 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองมาทดสอบดูนะครับผม เราจะมาเข้าเว็บที่เป็น Speed Test นะครับ เดี๋ยวเรามา test speed กัน อันนี้เป็น band 3 นะครับ ค่าดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ 1 เมกอันนี้อยู่ที่ประมาณ 8 เมกนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการ fix band นะครับผม ไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับ